สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิว update iOS เวอร์ชันล่าสุดนะครับผมเวอร์ชัน 15.4.1 นะครับผมซึ่งได้ปล่อยให้อัปเดตแล้ววันนี้นะครับผมสามารถที่จะเริ่มอัปเดตได้เลยนะครับผมสำหรับ iOS เวอร์ชัน 15.4.1 นั้นแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตรงนี้นะครับผมตรงเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมมีการแก้ไขข้อบกพร่องดังนี้นะครับผมแบตเตอรี่อาจหมดเร็วกว่าที่คาดไว้หลังจากอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน 15.4 นะครับผม อุปกรณ์อักษรเบรลอาจไม่ตอบสนองขณะนำทางข้อความหรือแสดงการเตือนนะครับ อุปกรณ์รับฟัง Made for iPhone อาจสูญเสียการเชื่อมต่อภายในแอปของบุคคล หรือบริษัทอื่นบางแอปนะครับผมอันนี้ก็เป็นหลักๆของการแก้ไขอัปเดตในเวอร์ชันนี้เดี๋ยวเรามาทำการอัปเดตกันดูนะครับผมว่าจะแก้ไขปัญหาแบตเตอรี่ไหลได้หรือเปล่านะครับผมไปที่ download และติดตั้งนะครับบึ๊บเข้าไป หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรารอสักครู่นะครับผมให้ระบบเขาทำการ download เข้ามานะครับแล้วเราก็จะมากดติดตั้งกันนะครับผมตอนนี้ระบบก็ทำการ download ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มากดติดตั้งนะครับ บึ๊บเข้าไป แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็มาเช็คเวอร์ชันแล้วนะครับผมเป็น iOS เวอร์ชัน 15.4.1 เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะออกไปดูนะครับ เรามาลองสไลด์กันดูนะครับผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ โอเคนะครับผมก็ยังโอเคนะครับผมเข้าใช้งานได้เป็นปกตินะครับและอย่างที่ทราบกันนะครับผมสำหรับ iOS เวอร์ชัน 15.4.1 นะครับผมก็ออกมานะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของแบตไหลนั่นเองนะครับผมหรือว่าแบตเตอรี่หมดไวนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ได้ออกเวอร์ชันนี้ออกมานะครับผมและผมก็ได้อ่านรีวิวนะครับผมจากหลายๆคนนะครับผมตอนนี้ก็คือสามารถที่จะลดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไหลได้แล้วนั่นเองนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับทดลองอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน 15.4.1 กันดูนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจากช่อง STEEL Review Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอคลิปหน้าครับ